สวัสดีค่ะ หมอส้มวินตรานะคะ ดูดวงไพ่ยิปซี by หมอส้มวินตราค่ะ วันนี้นะคะอย่างที่ได้สัญญากับทุกๆคนเอาไว้นะคะว่าจะมาดูดวงไพ่ยิปซีรายสัปดาห์นะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็พร้อมแล้วนะคะที่จะมาบอกคำทำนายนะคะ รายสัปดาห์ให้กับทุกคนได้ฟังกันนะคะ ก็จะเป็น ไพ่ก็จะบอกถึงการเรียนการงานนะคะ แล้วก็การเงินแล้วก็เรื่องของความรักนะคะ จะแยกเป็นไพ่แต่ละใบนะคะ เรามาเริ่มกันเลยที่วันอาทิตย์นะคะ เป็นวันแรกของสัปดาห์เลยก็แล้วกันนะคะ สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ก็สำหรับสัปดาห์นี้เปิดได้ไพ่ The Lover นะคะ สำหรับการเรียนและการงานนะคะ เปิดได้ไพ่ The Lover ค่ะ แต่ว่าเป็นที่น่าสังเกตนะคะว่าเป็นไพ่ หัวกลับนะคะ เป็นไพ่ The Lover หัวกลับนั่นเองนะคะ คำทำนายนะคะ ถอดออกมาได้ว่าสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ การเรียนการงานนะคะ ก็จะมีความสับสนนิดนึงนะคะ คือยังมุ่งอยู่กับความรักซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ จะมีคนเข้ามาชอบนะคะ มีแบบเจ้าชู้มากมาย มีเสน่ห์นะคะ แต่ว่า การมีเสน่ห์หรือว่าความเจ้าชู้ของคุณเองนั้นนะคะ จะส่งผลกระทบนะคะ ทำให้การเรียนหรือว่าการงานเนี่ย drop ลงนะคะ สังเกตได้จากไพ่มันจะเป็นหัวกลับนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้โฟกัสกับการเรียนหรือว่าการงานให้มากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่ามีเสน่ห์มากหรือว่าเจ้าชู้มากเกินไป ก็ต้องคัดให้เหลือเพียงคนเดียวนะคะ เพื่อที่จะจิตใจจะจะได้มีสมาธิกับการเรียนหรือว่าการงานมากกว่านี้นะคะ ไม่งั้นแย่แน่ๆเลยนะคะ แล้วก็ มาดูกันที่ การเงินกันบ้างนะคะ ว่าได้ไพ่อะไรนะคะ การเงินจะได้เป็นไพ่ อัศวินเหรียญ นะคะ เป็นไพ่ดีนะคะ แต่ว่าหัวกลับอีกเช่นกันนะคะ มันจะไม่ดีเลย มันจะไม่ใช่ว่าไม่ดีเลยสักทีเดียวนะคะ ไพ่นี้จะบ่งบอกว่าคุณเป็นคนหาเงินเก่งค่ะ เป็นคนหาเงินเก่ง แล้วก็มีหัวธุรกิจมากพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่า ในอาทิตย์นี้นะคะ คุณอาจจะแบบนึกนึกถึงแต่ผลประโยชน์หรือว่าเ, เงินที่จะได้มาจากธุรกิจแบบหัวการค้าจนเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นให้ให้มีความมีคุณธรรมบ้าง ให้มีคุณธรรมบ้างนะคะ ในการทำธุรกิจนะคะ เพื่อที่ว่า ทุกๆอย่างมันจะได้ smooth นะคะ แล้วก็หามิตรจากแวดวงเดียวกันจากธุรกิจ บ้างนะคะ ก็คืออย่าพยายามหาเงินจนตัวเป็นเกลียวจนเกินไปนะคะ ให้มีคุณธรรมบ้างค่ะ อย่าฉลาดแกมโกงเยอะเกินไปนะคะ แต่ว่าไพ่นี้บ่งบอกเลยว่าหาเงินได้แน่ๆนะคะ อาทิตย์นี้จะหาเงินได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ มากันที่ไพ่เรื่องความรักกันบ้างนะคะ อันนี้สาวๆหนุ่มๆคงจะรอดูกันเนาะ อันนี้นะคะได้เป็นไพ่ปกตินะคะ <laughs> ได้ไพ่หัวกลับมาสองใบแล้วเนาะ อันนี้นะคะจะได้เป็นไพ่ แปดเหรียญ เป็นไพ่แปดเหรียญนะคะ ซึ่งบ่งบอกว่าความรักในอาทิตย์นี้นะคะ โอเคเลยทีเดียวค่ะ มันเกิดจากการที่คุณเนี่ยทุ่มเทนะคะ พยายามที่จะปรับความเข้าใจนะคะ ทำให้ความรักเนี่ยดีนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีคู่แล้วนะคะ ความรักก็โอเคเลยทีเดียวค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ยังเป็นโสด ยังไม่ได้ตกลงตกลงปลงใจกันนะคะ ในอาทิตย์นี้มีเกณฑ์ว่าคุณจะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นแล้วก็มั่นคงขึ้นนะคะ ดีใจด้วยกับคนเกิดวันอาทิตย์นะ มาดูที่คนเกิดวันจันทร์กันบ้างนะคะ ว่าจะได้ไพ่อะไร คนเกิดวันจันทร์นะคะสำหรับ ไพ่ การเรียนการงานนะคะ คุณได้ไพ่ อัศวินค่ะ เป็นอัศวินไม้เท้านะคะ เดี๋ยวเรียงไพ่ก่อนเนาะเป็นอัศวินไม้เท้านะคะ ไพ่นี้นะคะบอกบอกว่าคุณอาจเกี่ยวกับเรื่องการเรียนหรือว่าการทำงานเนี่ยอาจจะต้องมีการเดินทางนะคะ เพื่อที่จะ ไปเรียนหรือว่าอาจจะได้มีการเดินทางในการทำงานมากขึ้น รวมถึงคุณจะมีการใช้มนุษยสัมพันธ์ที่ดีทางด้านการเรียนการงานด้วยนะคะ ก็คือมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีขึ้น แล้วก็การมีคำพูดที่ดี มีคารมที่ดีนะคะ จะทำให้การเรียนการงานราบรื่นขึ้นนะคะ ก็สำหรับอาทิตย์นี้โอเคเลยทีเดียวค่ะ การเรียนแล้วก็การงานนะคะ จะมีเพื่อนเพิ่มนะคะ แล้วก็มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีขึ้นค่ะ แต่สำหรับการเงินนะคะ ได้เป็นไพ่หัวกลับนะคะ อันนี้ตอนที่หมอเปิดนะคะ มันจะเป็นไพ่หัวกลับเนาะ หมอจำได้นะคะ ก็จะเป็นไพ่ อันนี้หมอเรียกว่าไพ่คำพิพากษานะคะ สำหรับไพ่นี้นะคะ เป็นในเรื่องของการเงินคือช่วงนี้นะคะ ไพ่นี้มันจะบ่งบอกถึงการกระทำที่เคยทำไว้ แต่มันเป็นหัวกลับ แล้วถ้ามันเกี่ยวกับการเงินก็แสดงว่า เอ่อ ต้องประหยัดเงินหน่อยนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะใช้เงินมือเติบ ช่วงนี้ก็เลยเงินไม่ค่อยเหลือนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อาทิตย์นี้ควรจะต้องประหยัดรายจ่ายนะคะ เงินเหลือเก็บน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องประหยัดรายจ่ายนิดนึงค่ะ มากันที่ความรักของคนเกิดวันจันทร์กันบ้างนะคะ ไม่ว่าจะมีคู่หรือว่าจะเป็นโสดนะคะ อาทิตย์นี้มีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีเลยทีเดียวนะคะ ได้ไพ่สี่ไม้เท้านะคะสำหรับคนมีคู่นะคะ มีการตกลงปลงใจนะคะ ว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าถึงขั้นแต่งงานมีครอบครัวกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคนเป็นโสดก็จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่ง อาจจะคุยคุยกันมานะคะ แต่ว่าภายในอาทิตย์นี้นะคะ ก็อาจจะตกลงกันว่าเฮ้ยเราจะคบกันแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะคะ เป็นไพ่ที่มีความสมหวังในเรื่องของความรักพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ จบไปแล้วนะสำหรับวันจันทร์นะคะ ต่อไปจะเป็นวันอังคารนะคะ ได้ไพ่ คล้ายๆนะคะ คล้ายๆกับวันจันทร์เลยนะคะ หมอหาไพ่ก่อนนะ คนเกิดวันอังคารนะคะ จะได้ไพ่นี่ค่ะ ควีนดาบนะคะ ได้ไพ่ควีนดาบนะคะ ซึ่งอาทิตย์นี้นะคะ การเรียนการงานต้องต่อสู้อย่างหนักเลยทีเดียวนะคะ ก็อาจจะต้องเหนื่อยหน่อย แล้วก็เจ้านายอาจจะไม่ค่อยโอเคกับเรามากนักนะคะ เจ้านายอาจจะไม่ค่อยส่งเสริมในสัปดาห์นี้ เพราะฉะนั้นคุณต้องสู้ด้วยตัวเองนะคะ ก็จะเป็นการต่อสู้แล้วก็ต้องให้อดทนนิดนึงนะคะ อย่าย่อท้อต่ออุปสรรคที่เข้ามา ซึ่งดูท่าทางคุณจะสู้ได้อยู่แล้วนะคะ ก็มีความมั่นคงแล้วก็ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคในการเรียนแล้วก็การงานนะคะ ขอให้สู้ต่อไปค่ะ อันนี้นะคะ ต่อมาเป็นเรื่องของการเงิน การเงินนะคะ ได้ไพ่คล้ายๆคนเกิดวันจันทร์นะคะ แต่ว่าไม่ใช่ไพ่หัวกลับนะคะ เป็นไพ่คำพิพากษาหัวตั้ง เพราะฉะนั้นแสดงว่าการเงินที่ผ่านมา คุณทำตัวดีเยี่ยม <laughs> คืออาจจะเก็บเงินได้ดีนะคะ แล้วก็อาทิตย์นี้ก็มีเงินเหลือเก็บสบายๆนะคะ มีการใช้เงินเก็บเงิน แล้วก็มีความรอบคอบในเรื่องของการใช้เงินนะคะ ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดีนะคะสำหรับการเงินของคนเกิดวันอังคารค่ะ ต่อมานะคะ เป็นไพ่ The Magician นะคะ แต่ว่าตอนที่หมอเปิดได้ไพ่หัวกลับนะคะ เป็นเรื่องของความรักของคนเกิดวันอังคารนะคะ คนเกิดวันอังคารในเรื่องของความรักเนี่ย หมอส้มถอดความได้ว่า สำหรับไม่ว่าจะเป็นคนที่แต่งงานแล้วหรือว่าอาจจะกำลังคบคบดูใจกันอยู่นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะใช้ความฉลาดในทางที่ไม่ดีนะ <laughs> ความฉลาดในเรื่องของความรักนะคะ ในทางที่ไม่ดี นะคะ หมายความว่าอาจจะมีการทะเลาะหรือว่าเถียงกันนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าไม่ยอมกันนะคะ ไม่ยอมกันโดยการที่ใช้ความฉลาดส่วนตัว ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ในการที่จะมาประชันกันนะคะ หรือว่า เอ่อ เรียกว่าใช้ความฉลาดในการพูดคุยกัน มีเล่ห์เหลี่ยมนะคะ มีความฉลาดชั้นเชิงค่ะ เขาเรียกว่าชั้นเชิง หมอก็คิดอยู่ว่าจะใช้คำว่าอะไรนะคะ มีการใช้ชั้นเชิงในการอยู่ด้วยกันนะคะ ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าอาจจะยังไม่สมหวังในสัปดาห์นี้นะคะ เพราะว่าสัปดาห์นี้มีการใช้ลูกล่อลูกชนในเรื่องของความรักมากเลยทีเดียวนะคะ ใช้สมองในเรื่องของความรักมากเลยทีเดียวนะคะ ก็อยากให้ค่อยๆดูใจดูๆกันไปนะคะ สำหรับคนที่เป็นโสดหรือว่ากำลังคุยกับใครนะคะ ในช่วงนี้อย่าเพิ่งตกลงปรงใจค่ะ ดูๆกันไปก่อนนะคะ ต่อไปเป็น วันพุธนะคะ ต่อไปเป็นวันพุธ จะเป็นไพ่การเรียนการงานนะคะ ก็จะได้ไพ่ The Hermit นะคะ เป็นไพ่ฤาษีนะคะ คนเกิดวันพุธได้ไพ่ฤาษีนะคะ ซึ่งแสดงว่าอาทิตย์นี้คนเกิดวันพุธเบื่อมากๆเลยนะคะ สำหรับการเรียนการงานอาจจะต้องอยู่คนเดียวไม่มีใครช่วยเหลือนะคะ หรือว่าทำงานอะไรคนก็ไม่เห็นนะคะ อืม ทำงานเจ้านงเจ้านายเขาก็เหมือนกับว่าประชาสัมพันธ์ตัวเองไม่เป็นนะคะ ทำงานลูกเดียวนะคะ แล้วก็ไม่อยากที่จะพูดคุยกับใครนะคะ ช่วงนี้การงานการเรียนอยากอยู่คนเดียวค่ะ เบื่อ ไม่อยากจะพูดกับใคร ไม่อยากจะเสวนากับใครนะคะ อยากจะเข้าป่า อยากจะบวช <laughs> อะไรประมาณนี้เลยนะคะ ไพ่ใบนี้ค่ะ จะเบื่อเบื่อนิดนึงนะคะ สำหรับอาทิตย์นี้ แล้วก็ต่อไปนะคะ เป็นไพ่สำหรับการเงินนะคะ เป็นไพ่หัวกลับนะคะ ห้าไม้เท้า การเงินของคนเกิดวันพุธ การเงินของคนเกิดวันพุธในสัปดาห์นี้นะคะ หมุนเงินไม่ทันค่ะ มีรายจ่ายค่อนข้างมากนะคะ ดูจากไพ่ที่ค่อนข้างจะสับสนโอลหม่านกันเลยทีเดียวนะคะ หมุนเงินไม่ทันค่ะ แล้วก็มีรายจ่ายหลายทางเลยทีเดียวนะคะ ต้องอดทนนะคะ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะคะ พยายาม ต่อสู้แล้วก็หมุนเงินให้ทันนะคะ อันนี้เอาใจช่วยนะคะ อาทิตย์นี้จะวุ่นวายนิดนึงในเรื่องของการหาเงินนะคะ ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตอะไรประมาณนั้นนะคะ ต่อมาในเรื่องของความรักนะคะ วันพุธค่ะ ได้ไพ่ ได้ไพ่เก้าไม้เท้านะคะ เก้าไม้เท้าไพ่นี้แสดงออกถึงความ เบื่อหน่ายนะคะ อาจจะเป็นการเบื่อหน่ายแล้วก็การหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันเองนะคะ ทั้งตัวคุณและคนรักเลยค่ะ กำลังหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ ในอาทิตย์นี้นะคะ ก็ เอาเป็นว่าให้ปรับความเข้าใจนะคะ อันนี้หมอบอกแล้วนะ <laughs> ว่า เอ่อให้ใจเย็นลงนะคะ ก็จะได้ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ อาทิตย์นี้จะเบื่อเบื่อนิดนึง แล้วก็มีความหงุดหงิดใจกับคนรักนิดนึง เพราะฉะนั้นให้ปรับตัวให้ใจเย็นลงนะคะ อาจจะแบบพอกำลังจะทะเลาะกันก็เงียบ แล้วก็ปลีกตัวไปอยู่คนเดียวสักพักนึงแล้วค่อยกลับมาปรับความเข้าใจกันใหม่ก็จะดีขึ้นนะคะ อันนี้ วันพุธไปแล้วเนาะ ต่อไปนะคะ เป็นวันพฤหัสค่ะ เป็นวันพฤหัสบดีนะคะ ได้ไพ่อะไร วันพฤหัสบดีนะคะ การงานการเรียนค่ะ ได้ไพ่ The Moon นะคะ ไพ่ The Moon ค่ะ เครียดค่ะ เครียดเองค่ะ คนเกิดวันพฤหัสในสัปดาห์นี้นะคะ เครียดกับการงานการเรียนนะคะ จิตใจว้าวุ่นสับสนค่ะ อาจจะแบบเกิดขึ้นมาเองนะคะ อยู่ดีๆก็เหวี่ยงว้าวุ่นสับสน ไม่รู้จะทำยังไงดี หาทางออกไม่เจอ ง่ายๆค่ะ ตั้งสตินะคะ แล้วก็นั่งสมาธิเมื่อมีโอกาสนะคะ จะทำให้คุณนิ่งขึ้น นะคะ จะทำให้คุณนิ่งขึ้นแล้วก็สามารถจัดการกับปัญหาทางการเรียน แล้วก็ทางการงานได้ดีขึ้นนะคะ การเงินค่ะ King of Cups นะคะ แต่ว่าเป็นไพ่หัวกลับเนาะ สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ การเงินของคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ดีนะคะ ได้โชคลาภจากญาติผู้ใหญ่ ได้มีโชคมีลาภนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ แต่ว่าระวังเงินที่จะได้มาจะหมดไปอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นได้มาแล้วเก็บหอมรอมริบนะคะ ได้มาแล้วก็ใช้จ่ายอย่างรอบคอบด้วยนะคะ ก็จะทำให้ เงินนั้นไม่รั่วไหล <laughs> ไม่รั่วไหลไปอย่างง่ายดายนะคะ แต่ว่าอาทิตย์นี้มีโชคลาภทางด้านการเงินแน่นอนนะคะ แต่ให้ใช้จ่ายอย่างรอบคอบค่ะ ความรักค่ะ ความรักสำหรับคนเกิดวันพฤหัสในสัปดาห์นี้นะคะ ได้ไพ่ The Strength นะคะ อาทิตย์นี้ถ้าเป็นคู่ที่แต่งงานกันแล้ว หรือว่ามีคู่แล้วนะคะ อยากอยู่คนเดียวค่ะ ฉันอยู่คนเดียวก็ได้ ฉันเก่ง <laughs> ฉันอยู่คนเดียวก็ได้นะคะ ฉันเก่ง ฉันมีเงิน มีงาน ฉันโอเค ฉันดูแลตัวเองได้นะคะ ไม่ ไม่ต้องพึ่งคุณก็ได้ อะไรประมาณนี้ จะแข็งแกร่งเหลือเกินนะคะ อาทิตย์นี้ สำหรับคนที่เป็นโสดยังเป็นโสดต่อไปค่ะ รู้สึกว่าอยู่เป็นโสดก็ ก็ไม่เป็นอะไรนะคะ อยู่กับหมากับแมวโอเคดี ประมาณนี้นะคะ ยังได้ไพ่โสดอยู่เนาะ สำหรับคนเกิดวันพฤหัสค่ะ คนเกิดวันศุกร์นะคะ ไพ่นี้มาแรงจริงๆ คนเกิดวันศุกร์ก็ได้นะคะ แต่ได้ในเรื่องของการทำงานค่ะ คนเกิดวันศุกร์นะคะ ใบแรกเลย การงานการเรียนค่ะ ได้ไพ่คำพิพากษา แต่ว่าเป็นไพ่หัวกลับ เพราะฉะนั้นให้ระวังนะคะ การทำงาน หรือว่าเอกสารทางการเรียนที่คุณอาจจะไม่รอบคอบก่อนหน้านี้นะคะ จะส่งผลตีกลับมาที่ตัวคุณ ให้ อันนี้หมอบอกทางป้องกันไว้ดีกว่านะคะ มันแก้ไม่ได้แล้วเนาะ ถ้าเกิดว่าทำอะไรผิดพลาดไปให้เตรียมรับมือไว้นะคะ ให้เตรียมรับมือไว้ว่าจะแก้ไขยังไงนะคะ แล้วก็ให้อดทนแก้ไขสิ่งนั้นให้ผ่านไปได้นะคะ สำหรับในเรื่องของการเงินนะคะ ได้ไพ่ใบใหญ่นะคะ รวยเลยทีเดียวนะคะ สำหรับคนเกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้นะคะ ได้ไพ่จักรพรรดิหัวกลับนะคะ ไพ่จักรพรรดิหัวกลับนะคะ ได้ไพ่ใบใหญ่ เงินเข้าค่ะ มีเงินเยอะเลยทีเดียวสัปดาห์นี้ แต่ระวังการใช้จ่ายที่แบบมาไวไปไวนะคะ เพราะฉะนั้นให้เหลือเก็บไว้บ้างนะคะ ให้ระวังการใช้จ่าย เงินได้มาเยอะต้องระวังหมดไปอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นให้แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนให้ดีนะคะ สำหรับการเงิน ความรักค่ะ ความรักได้ไพ่สองถ้วยนะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะคะ โอเคเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าเป็นการร่วมหุ้น สำหรับคนรักที่แต่งงานกันแล้ว หรือว่าคนโสดที่กำลังดูใจกันอยู่ มีการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ อยู่ด้วยกันอย่างโอเค ฉันให้เธอ เธอให้ฉันนะคะ มี เขาเรียกว่าเป็นกึ่งกึ่งหุ้นส่วนด้วยนะคะ ก็คือเอ่อเหมือนเราใช้ใจแลกใจกันนะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่เท่าเทียมกันนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขเลยทีเดียวนะคะ อันนี้สำหรับความรักคนเกิดวันศุกร์โอเคเลยนะคะ สัปดาห์นี้ และสุดท้ายนะคะ วันเสาร์ วันเสาร์นะคะ ได้ไพ่อะไรบ้าง วันเสาร์ได้ไพ่นี้ค่ะ วันเสาร์ได้ไพ่ส้มเรียกว่าไพ่ทนายความ <laughs> ไพ่ทนายความนะคะ Justice นะคะ ไพ่ทนายความ การเรียนการงานของคนเกิดวันเสาร์ในสัปดาห์นี้นะคะ เป็นคนตรงมากนะคะ ตรงจนบางทีคนรอบข้างเนี่ยอาจจะอึดอัดใจกับเรานะคะ ก็คือมีความตรงฉีนมากในเรื่องของการเรียนการงานต้องอย่างนี้จู้จี้จุกจิกต้องอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนั้นนะคะ ให้ลดนิดนึง ให้มีความยืดหยุ่นนิดนึงนะคะ แล้วก็จะทำให้การเรียนการงานสะดวกขึ้นนะคะ เพราะว่าบางทีอย่างว่าล่ะค่ะ ถ้าเกิดว่าเราตรงเกินไปนะคะ แข็งเกินไปนะคะ การทำงานกับผู้อื่นก็จะทำได้ลำบาก เพราะฉะนั้นอาทิตย์นี้ให้ยืดหยุ่นนิดนึงนะคะ ก็จะทำให้คนรอบข้างสบายใจเมื่อได้ทำงานกับเราค่ะ ต่อมานะคะ เป็นไพ่ การเงินนะคะ เป็นไพ่ห้าดาบค่ะ ไพ่ห้าดาบ ต่อสู้ค่ะ การเงินนะคะสำหรับ วีคนี้ไม่โอเคเท่าไหร่นะคะ คล้ายๆคนเกิดวันพุธก็คือหมุนเงินไม่ค่อยทัน หมุนเงินไม่ค่อยทันนะคะ แล้วก็มีความยุ่งยากลำบากใจต้องอดทนต่อสู้มากๆเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ได้เงินตามที่ตัวเองต้องการนะคะ อาจจะไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่ แต่เชื่อว่าคนเกิดวันเสาร์มีจิตใจที่เข้มแข็ง แล้วก็สามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคผ่านมันไปได้ในเรื่องของการเงินแน่นอนนะคะ ความรักนะคะของ คนเกิดวันเสาร์นะคะ นิดนึงเนาะ <laughs> เป็นไพ่คนห้อยหัวหรือว่าแฮงแมนนะคะ อึดอัดนะคะ จริงๆอยากจะแบบจบปัญหาหนีปัญหาในเรื่องของความรักไม่ว่าจะเป็นคนมีคู่แล้วหรือว่าคนเป็นโสดนะคะ คนเป็นโสดก็อาจจะแบบอยากอยู่คนเดียวเลยนะคะ อยากจะเลิกอยากจะอะไร แนะนำว่าอย่าพึ่งนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ช่วงนี้ให้อดทนไปก่อน อาจจะมีปัญหาอะไรที่จะทำให้เราที่ มีปัญหาที่จะต้องให้เราแก้นะคะ มีปัญหาเข้ามา ขอให้อดทน บางอย่างแก้ไม่ได้ นิ่งไว้ก่อน คือบางอย่างมันแก้ไม่ได้จริงๆนะคะ ปัญหาที่เข้ามา ส้มก็อยากจะให้แบบนิ่งใจเย็นๆไว้ก่อน อยู่เฉยๆไปก่อน แล้วมันจะผ่านไปได้เองนะคะ ขอให้อดทนไว้นะคะ สำหรับความรักของคนเกิดวันเสาร์ค่ะ หมดแล้วค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ คนเกิดทั้ง เจ็ด วันนะคะ ในสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ถ้าเกิดแม่นหรือว่าไม่แม่นยังไงนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะคะได้เลยนะคะ ใน ช่องทางที่ส้มได้เผยแพร่วิดีโอนี้ไว้นะคะ ถูกใจไม่ถูกใจยังไงก็บอกหมอส้มมากันแล้วกันนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะดูดวงนะคะ เป็นแบบ เจาะเฉพาะรายบุคคลนะคะ เข้าไปดูที่เพจของส้มได้เลย เข้าไปดูเพจหมอส้มได้เลยนะคะ เป็น ดูดวงไพ่ยิปซีบายหมอส้มวินตรานะคะ เดี๋ยวส้มจะลงลิงก์ไว้ให้ก็แล้วกันนะคะ ว่าติดต่อส้มได้ทางไหนบ้างนะคะ มีหลายราคานะคะ ตั้งแต่ ห้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า และ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็ถ้าสนใจก็สามารถมาเป็นลูกค้าส้มได้นะคะ คุยในเรื่องของเอ่อการดูดวงได้แบบพี่น้องนะคะ เพราะว่าส้มดูดวงให้แล้วก็ให้คำปรึกษามีทางแก้ไขด้วยนะคะ เพราะว่าส้มเชื่อว่าทุกๆอย่างสามารถแก้ได้ด้วยการกระทำของเราเองนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ พบกันใหม่สำหรับการดูดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ